ภาคจ่ายไฟเครื่องปรินเตอร์ เครื่องลักษณะแบบนี้ได้ซ่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ มดเข้านะครับอาการสุดฮิตสุดยอดเลยมดเข้า ทีนี้มดมันจะมากองอยู่เต็มไปหมดละแถวนี้นะครับพอดี ผู้นำมาซ่อมบอกว่าได้เอามดออกแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีอยู่ที่ขา MOSFET นั่น ยังมีมดอยู่นะครับ ทีนี้นะครับมดจะมากระจุกตัวอยู่ตรงนี้ทำให้ตรงนี้นี่มีรอยช็อต แบบนี้นะครับ เรามาดูว่าจะมีตัวไหนเสียบ้างนะครับในกรณีที่มีรอยช็อตอยู่นี่ MOSFET จะเสียหรือไม่อย่างไรนะครับ MOSFET จำเป็นต้องถอดออกมาทำความสะอาดที่ขาเขาด้วยนะครับ จะเสียหรือไม่เสียก็ต้องถอดออกมาเนื่องจากว่ามันยังมีมดอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนเสียบ้างครับ มาดูหน่อยนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับเพื่อน เพื่อที่จะมาวัดดูฟิวส์นะครับอันดับแรกเลยฟิวส์เนาะดูมิเตอร์นะครับ ฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับฟิวส์ขาดไปแล้ว ทีนี้ มาวัดตรงไดโอดนะครับตรงไดโอดหรือมาวัดตรง C นี่เลยเพื่อที่จะวัด MOSFET ถ้าจะวัดตรง MOSFET ก็วัดได้แต่วัดตรง C นี่มันจะง่ายง่ายนะครับ จะง่ายง่ายจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะหากปกติ ด้านนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้แหละครับ ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม ตัวนี้ ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่า MOSFET อาจจะดีนะครับ หรือจะเสียในลักษณะของการรั่วก็ได้ แต่ว่าในที่นี้นะมันไม่ได้ช็อตหนัก และไอ้ที่ฟิวส์ขาดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นกับจุดนี้นะครับที่มดมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ เป็นตรงนี้นะฮะ อาจจะส่งผลให้ไดโอดพัง ดูนะฮะไดโอดพังไหมนะครับ ไดโอดจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะเนาะนี่ขึ้นแบบนี้ สลับสายตัวนี้น่าจะดีตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป สายมิเตอร์ไม่ค่อยดีนะครับสั่งมาอยู่แต่มันยังมาไม่ถึง อย่างนี้นะครับสลับสายโอ้ยขึ้นแบบนี้ก็ไดโอดเสียนะครับตัวนี้แหละครับตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ ไดโอดเสียไป2แล้วนะครับ โอ้นะครับ ก็ฟิวส์ขาดนะครับไดโอดเสียไป2ตัวนะครับ MOSFET ต้องถอดออกมานะครับ ดำเนินไปครับ นี่ก็คือไดโอดนะครับ ก็เป็นไดโอด1แอมป์ทั่วไปนั่นแหละครับไดโอด1แอมป์ ทีนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะตรงมดเข้าเนี่ยครับ ตรงที่ขาเข้าเนี่ยจะมีมด จริงๆแล้วจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่เป็นการทำความสะอาดออกแล้วถึงจะมาถึงผมนะครับ บางทีมดนะครับ เวลามันตายนะครับมันจะมีความชื้นเกิดขึ้นที่ตรงขาเขานี่ครับ ก็ต้องเอาออกมาแล้วปัดฝุ่นแล้วก็มาดูดีๆว่า มันจะต้องไม่มีความชื้นขึ้นมา บางตัวเนี่ยมันมีรอยอาร์ครอยไหม้ตรงระหว่างขาก็เลยนะเวลาใส่เข้าไปแล้วมันมีไฟแตกพุบพับเลยครับ มาดู MOSFET นะครับ จะเช็คด้วยเครื่องวัด MOSFET ที่เพื่อนให้มาเนี่ยครับนะ นี่เพื่อนให้มาเนี่ย <laughs> มันเป็นชุด ไม่ได้ลงกล่องมานะครับ โอ้ MOSFET ดีอยู่นะครับ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ MOSFET นะครับ ถ้าเขาเสียจะไม่เป็นรูปแบบนี้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็เป็น MOSFET ที่ดีอยู่นะครับเนี่ย มีเครื่องแบบนี้มันก็ดีนะมันอ่านค่าความจุภายในได้ด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ เฮ้ยมันแจ๋วเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเป็น MOSFET ด้วย ตัวนี้เพื่อนให้มานะครับเนี่ย ปกติแล้วผมก็จะใช้มิเตอร์วัดนะครับแต่ว่าตัวนี้เพื่อนให้มาแล้วก็ <laughs> ดีเหมือนกันถ่ายรูปจะได้เห็นง่ายนะครับ ขูดออก ถ้าจะให้สวยๆหน่อยก็คัตเตอร์เล็มบอกเลยตัวนี้ดำเนินการนะครับในส่วนของการใส่ไดโอดใส่ฟิวส์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไฟมาต่อเข้าไปนะครับ ก็พอดีผมไม่มีปลั๊กแบบนี้ดิ เดี๋ยว สายไฟมาต่อเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะวัดไฟ300โวลต์นะครับ แล้วก็ PWM ก่อนที่จะใส่ MOSFET เข้าไปหากไม่มี PWM ก็ต้องมาดูอุปกรณ์พวกนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยหากมีแล้วก็เยี่ยมเลยจะง่ายดีแล้วก็อย่าลืมวัดไดโอดตัวนี้ด้วย ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ไดโอดตัวนี้เนาะเป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับ ต่อสายเข้านะครับ วัดไฟ300นะครับทีนี้ ไฟ AC ที่ผ่านไดโอดแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ C จะมีไฟ300โวลต์นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ วัดไฟ300โวลต์อยู่นี่เนาะ มีแล้วนะครับไฟ300โวลต์มีแล้ววัด PWM นะครับวัด PWM ก็คือวัดที่ขา S กับขา G จับให้มั่นจับให้แน่น มีแล้ว มีแล้วใส่ MOSFET ได้นะครับ ตัดปลั๊กออกคลายประจุจาก C หน่อยเดี๋ยวมันจะดูดมือเรา ใส่ MOSFET เข้าไปนะครับ MOSFET เข้าไป แล้วทีนี้ ถึงจะมาวัดไฟตรงไฟออกอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าไฟออกได้ไหมนะครับ เอาตัวนี้มาลองไว้หน่อยจะได้อุ่นใจมากกว่าวางตรงพื้นที่เป็นผ้าแบบนี้ มันอาจจะมีความชื้น ไฟออกจะอยู่ประมาณ31โวลต์นะครับ ไฟ31โวลต์นะครับ ถ้าวัดตรงไดโอดนี่วัดง่ายถ้าวัดตรงปลั๊กนี่มันจะยากขามันจะถี่กัน วัดตรงนี้ละง่ายแล้ว นะครับออกแล้วนะครับ ทีนี้หลอดไฟใช้ตัวนี้ลองดู หลอดไฟมันจะติดขึ้นมาไส้แดงๆนิดนึงนะไฟ30 31นะครับ ถ้าหลอดไฟตัวนี้ติดขึ้นมาไส้แดงๆหน่อยก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่เห็นไหมไส้แดงๆนิดนึงเนี่ย <laughs> นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะเพื่อนนะถอดปลั๊กเลยนะครับถอดปลั๊กแล้ว เรียบร้อยนะครับ ตัวเสียก็ฟิว ไดโอด2ตัวนะครับ MOSFET เอาออกมาทำความสะอาด ขั้นตอนการเช็คการซ่อมก็ที่เพื่อนเห็นนั่นแหละนะครับ หากข้ามขั้นตอนไปอาจจะทำให้เสียเวลา นะครับ เสร็จแล้ว จบคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จบแล้วนะ เพื่อนๆซ่อมก็อย่างนี้แหละนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ